สวัสดีค่ะ หลังจากที่เคยทำคลิปความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครในวรรณคดีไปหลายคู่แล้วไม่ว่าจะเป็นทศกัณฐ์กับนางสีดาพระรามกับนางสีดาทศกัณฐ์กับนางมณโฑก็รู้สึกว่ามีวรรณคดีอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่น่าจะนำมาพูดกันก็คือเรื่องนี้เลยเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนเพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิงอย่างเด่นชัดอย่างที่หลายๆคนรู้ว่ามันจะเป็นเรื่องรักสามเศร้าระหว่างขุนช้างขุนแผนแล้วก็นางพิมพิลาไลยหรือว่านางวันทองนั่นเอง ซึ่งถ้าสมมติว่าใครสนใจเรื่องเรื่องเต็มๆนะคะก็เคยเล่าย่อๆย่อแบบย่อสั้นๆมากๆเอาไว้แล้วในอีกหนึ่งคลิปสามารถไปดูได้ทางนี้เลยค่ะ ส่วนในคลิปนี้ก่อนที่เราจะมาพูดเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพระเอกอย่างขุนแผนกับนางเอกอย่างนางพิมพิลาไลยหรือว่านางวันทองขออนุญาตยกตัวร้ายขึ้นมาพูดก่อนก็คือ คุณ ขุนช้างกับนางวันทองหรือว่านางพิมพ์นั่นเองซึ่ง เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนชอบนำมาเขียนเป็นคำคมใช่ไหมคะว่าแบบโอ๊ยทำไมนางวันทองไม่เลือกขุนช้างทั้งที่ขุนช้างดีแสนดีกับเธอแค่หน้าตาน่าเกลียดเองในขณะที่ขุนแผนเนี่ยทำร้ายเธอสารพัดทำไมเธอถึงไปเลือกเขาอะไรอย่างนี้หรือว่าทำไมเธอถึงตัดสินใจไม่ได้ดังนั้นคลิปนี้เราจะมาสรุปให้ฟังเลยดีกว่าค่ะว่า ขุนช้างดีกับนางพิมพ์จริงหรือเปล่าไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องขอออกตัวก่อนนะคะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเหมือนตอนที่ทำคลิปเรื่องนางเออไม่ใช่นางทศกัณฐ์เรื่องทศกัณฐ์กับนางมณโฑค่ะคือคลิปนี้เราจะไม่ตัดสินกันว่าขุนช้างรักนางพิมพ์หรือเปล่านะคะเพราะว่าเรื่องความรักเนี่ยพูดกันยากคำว่ารักเนี่ยมันมีนิยามเป็นล้านเป็นสิบเป็นโอ้คือเยอะมากแต่ละคนนิยามไม่เหมือนกันสักคนเดียวแล้วก็ คำว่ารักสำหรับใครคนใดคนหนึ่งอาจจะหมายถึงไม่รักสำหรับอีกคนหนึ่งก็ได้ใช่ไหมดังนั้นคลิปนี้เราจะมาตัดสินกันดีกว่าว่า ขุนช้างทำดีกับนางพิมพ์หรือเปล่าใช่ไหมเราไม่ตัดสินนะว่ารักหรือไม่รักตัดสินว่าทำดีด้วยจริงหรือเปล่าอย่างที่ใครหลายๆคนพูดเริ่มจากอีเวนต์แรกกันเลยดีกว่าโอ้แสงแดดส่องตามากเลยขออนุญาตปิดม่านสักครู่โอเคดีขึ้นเล็กน้อยค่ะเราจะมาเริ่มจากอีเวนต์แรกกันเลยอีเวนต์แรกกันเลยค่ะคือทั้งสามคนเนี่ยต้องบอกก่อนว่านางพิมพ์ขุนช้างแล้วก็ ขุนแผนเนี่ยขอเรียกนางพิมพ์ว่านางพิมพ์นะคุ้นปากกว่าวันทองอ่าสามคนนี้เป็นเพื่อนบ้านกันตั้งแต่เด็กค่ะแล้วก็ร่วมเล่นมาด้วยกันตั้งแต่เด็กเล่นกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งคือเล่นอะไรไม่เล่นเล่นเป็นผัวเมียกันแล้วก็แบบเล่นนางพิมพ์เป็นผัวเป็นผัวเมียกับขุนแผนแล้วก็มีขุนช้างมาแบบมาเป็นชู้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นางพิมพ์เป็นผัวเมียกับขุนช้างแล้วก็มีขุนแผนมาเป็นชู้ลักพาตัวนางพิมพ์ออกไปอะไรนู่นนี่นั่นก็คือเล่นกันแบบ เด็กอะไรไม่รู้เล่นอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ว่าทั้งสามคนนี้ก็ไม่ได้มีความรู้สึกรักใคร่อะไรกันมากมายไปกว่าเพื่อนสมัยเด็กจนกระทั่ง เกิดอาการบ้านแตกสาแหรกขาดเอ่อพ่อตรงพ่อตายกันไปโดยพร้อมเพรียงกันทั้งสามครอบครัวขุนแผนก็ย้ายออกไปอยู่ไกลถึงกาญจนบุรีใช่ไหมในขณะที่นางพิมพ์กับขุนช้างยังอยู่ที่สุพรรณ เมื่อในช่วงวัยรุ่นเนี่ยกลับมาพบปะกันความรู้สึกมันถึงเริ่มเปลี่ยนไปใช่ไหมคือแบบเพื่อนสมัยเด็กอะเออ ขุนช้างเนี่ยจริงๆมีเมียอยู่แล้วคนหนึ่งชื่อนางแก่นแก้วเฮ้ยหลายคนไม่รู้ข้อนี้หลายคนนึกว่านางพิมพ์เป็นรักแรกและรักเดียวของขุนช้างขุนช้างฉันจะซื่อสัตย์ต่อนางพิมพ์ไปจนวันตายจริงๆไม่ใช่ค่ะขุนช้างมีเมียอยู่แล้วชื่อแก่นแก้วแต่ว่า ตาย คืออยู่กับขุนช้างแล้วแบบเกิดป่วยตายไปขุนช้างก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเปล่าเปลี่ยวฉันอยู่คนเดียวฉันต้องการเมียเมียเข้าใจไหมฉันต้องการเอาเมียมานั่งในบ้านแล้วก็แบบ คือแบบคนผู้ชายรวยๆอย่างฉันอยู่แบบไม่มีเมียไม่ได้มองไปมองมาหาใครดีโอ้เพื่อนสมัยเด็กชื่อนางพิมพ์ เริ่มโตแล้วนมใหญ่ด้วยไม่ได้พูดเองนะขุนช้างคิดเลยว่าแบบโอ้โหนมอย่างกับแตงโมอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ย คนนี้แหละที่ฉันหมายปองสวยดีเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นฉันต้องเริ่มจีบขุนขุนช้างพอเริ่มชอบนางพิมพ์จีบยังไงคือบอกเลยว่าจีบได้วิธีที่แย่มากคือนางพิมพ์ไปอาบน้ำอย่างเงี้ยคนสมัยก่อนก็อาบน้ำกันที่ท่าน้ำอะก็แบบนุ่งกระโจมอกอาบนู่นอาบนี่มันก็เปียกๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ขัดนมขัดอะไรบ้างขุนช้างไปแอบดูค่ะคือไปแอบดูนางพิมพ์อาบน้ำไปแอบดูไม่เท่าไหร่พาบริวารไปแอบดูด้วยคือเป็นเศรษฐีไงฉันไม่ไปไหนคนเดียวฉันก็เอาพวกผู้ชายที่เป็นข้ารับใช้ไปดูด้วยคือนึกสภาพหัวจิตหัวใจนางพิมพ์ที่เงยหน้าขึ้นมาจากการอาบน้ำแล้วแบบ โอ้ my god นี่หล่อนพาผู้ชายหนึ่งฝูงมาแอบดูฉันอาบน้ำเนี่ยนะคือนี่คืออะไรนี่คือช็อตแรกที่ขุนช้างเนี่ย แสดงให้เห็นขุนช้างก็ไม่ได้ทำตัวดีกับนางพิมพ์อะไรมากมายคือคนที่เขารักกันชอบกันเขา คงไม่ไปแอบดูกันอาบน้ำอ่ะคือหรือถ้าจะไปแอบดูจริงๆก็ขอความกรุณาไปคนเดียวไม่ใช่แบบพาผู้ชายคนอื่นไปทั้งฝูงแล้วไปยืนชี้กันแบบวิจารณ์นมอ่ะเฮ้ยนางพิมพ์นมเธอนี่แบบเฮ้ย ว่าแม้นมนางพิมพ์นี่ใหญ่เนอะอะไรอย่างเงี้ยคือวิจารณ์กันสนุกปากเลยนางพิมพ์ก็อารมณ์เสียอาละวาดลุกขึ้นมาด่าขุนช้างรอบที่หนึ่ง รอบที่สองยังไม่พอ ชอบแล้วจีบจีบแบบไหนคิดว่าตัวเองเป็นพระเอกซีรีส์เกาหลีแกล้งนางเอกแล้วนางเอกจะรักคือแบบ พลายแก้วไปเทศมีวันหนึ่งพลายแก้วไปเทศแล้วก็ขึ้นขึ้นธรรมาเทศต้องบอกก่อนว่าคนสมัยก่อนเขาจะแบบเหมือน เอฟ ซี พระนิดๆคือพระองค์ไหนเทศสวยเอ้ยเทศเทศเสียงไพเราะจะเหมือนมี จะมีแฟนคลับจะมีแม่ยกต้องไปตามฟังนางพิมพ์เนี่ยฟังขุนแผน ขุนแผนหรือว่าพลายแก้วเทศแล้วก็ชอบก็เลยแบบรู้สึกศรัทธามากก็เลยเปลื้องผ้าอย่าไม่ใช่แก้ผ้านะสมัยก่อนเขานุ่งผ้ากันหลายชั้นเขาจะมีแบบ แบบผ้าถงผ้าแถบห่มสบายทับกันสองสามชั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนางก็เปลื้องผ้าชั้นบนสุดไปแล้วก็เอาไปถวายพระว่าแบบ เออไปถวายขุนแผนว่าฉันศรัทธาในการเทศมหาชาติของเธอมากขุนช้างเห็นอย่างนั้นขุนช้างทำยังไงคะขุนช้างเคลมคือคนสมัยก่อนเวลาเป็นแฟนกันเนี่ยเขาจะเหมือนอารมณ์แบบทำบุญข้างกันทำบุญเคียงบ่าเคียงไหล่กรวดน้ำร่วมขันอะไรอย่างเงี้ยชาติหน้าเราจะได้เกิดร่วมกัน คือแทนที่นางพิมพ์ถวายอยู่ดีๆขุนช้างรีบวิ่งพุ่งเอาผ้าของตัวเองไปแล้วก็ไปนั่งคู่แหมะคู่กันอะเหมือนแบบคู่บ่าวสาวถวายผ้าแล้วก็แบบเอาไปถวายผ้าพร้อมกันนางพิมพ์อารมณ์เสียแบบอับอายนี่มันต่อหน้าชาวบ้านร้านตลาดทั้งอำเภอเธอมาแกล้งเธอมาทำตัวเป็นแฟนฉันได้ไงฉันก็เป็นสาวโสดอยู่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันจะเหลือค่าอะไรสู่ขอก็ไม่มีคนสมัยก่อนไม่ได้มีโมเมนต์เป็นฟงเป็นแฟนกันเนี่ยคือถ้าชอบก็ต้องไปสู่ขอกับพ่อแม่แล้วก็คบกันเลยเอ้ยแล้วก็แต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ย นี่คือมาทำตัวเป็นแฟนฉันผัวก็ไม่ใช่อะไรอย่างงี้แล้วเดี๋ยวคนจะคิดว่าฉันเป็นพวกใจง่ายหรือไงอะไรอย่างงี้ไม่นับที่ตัวเองไปใจง่ายใส่ขุนแผนตอนหลังนะอันนั้นหล่ออันนี้หัวล้านไม่หล่อด้วยอ้วนนะ เสร็จนางพิมพ์ก็อารมณ์เสียนี่คือช็อตที่สองที่ขุนช้างทำให้นางพิมพ์เจ็บช้ำน้ำใจช็อตที่สามคือเฮียแกไม่ดูเลยว่าสาวชอบหรือไม่ชอบ อยู่ดีๆก็บุกไปหาแม่สาวเลยแล้วบอกว่าขอขอเป็นขอมาเป็นเมียหน่อยเถอะคือนึกสภาพว่าขุนช้าง รูปชั่วตัวดำตัวอ้วนหัวล้านด้วยอะ น่าเกลียดมากคือแบบรวมความน่าเกลียดน่ากลัวทั้งหมดอยู่ในตัวคนเดียวไปขอนางพิมพ์ซึ่งเป็นเหมือนแบบ สาวงามประจำอำเภอคือแบบฉันสวยฉันเป็นแบบ สวยที่สุดสวยในซอยแล้วอะไรอย่างงี้เพลงเก่ามากนั่นแหละก็คือไปขอนางกับแม่แล้วไปขอเฉยๆไม่เท่าไหร่ เอาเงินเอาทองไปวาดแบบว่าผมรวยยกลูกให้ผมเถอะซึ่งก็คือรู้อยู่แล้วแหละว่าแม่นางพิมพ์เนี่ยพวกเห็นแก่เงินคือไม่ได้เห็นแก่ความรักความอะไรของนางพิมพ์เลยจะยกให้เต็มที่แล้วตอนนั้นอะซึ่งก็ทำให้นางพิมพ์อารมณ์เสียมากว่าแบบนี้ไม่มีการส่งสัญญาณสัญญาณอะไรเลยไม่ดูหน้าฉันเลยเหรอฉันด่าแกทุกวันเนี่ยฉันเกลียดแกขนาดไหนมาสู่ขอฉันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนางพิมพ์ก็เลยด่าเปิงก็แบบเอาคนใช้ที่หัวล้านเหมือนกันมาแล้วก็มานั่งด่าคือคนผู้ดีสมัยก่อนเขาไม่ด่ากันตรงๆไงคือมันจะเป็นการหักหน้ากันเกินไปผู้ดีสมัยก่อนเขาต้องแบบด่าตัวแทนเหมือนใครเคยอ่านเรื่องสี่แผ่นดินก็จะเห็นว่าตอน แม่ช้อยเนี่ยไม่ชอบคุณเปรมมาจีบ ไม่ชอบคุณเปรมมาจีบเอ่อแม่พลอยก็จะต้องเอาทาสมานั่งแล้วก็ด่าทาสด่ากระทบอะคือคือเหมือนจะด่าคนนั้นแหละแต่ด่าใส่ทาสเวลามีใครมาว่าก็แบบฉันไม่ได้ด่าแกฉันด่าทาสฉันอะไรอย่างเงี้ย นางพิมพ์ก็ทำแบบนั้นแหละก็เรียกไอ้ผลคนหัวล้านมาแล้วก็แบบอีหัวล้านอี อี อีไม่เจียมอีมะม่วงหมาหมาเลียมแบบหืมอีห้าเบี้ยมาสู่ขอฉันได้ยังไงอะไรเงี้ยก็ด่าเปิงไปหลายรอบจนขุนช้างต้องเปิงหนีไปว่าแบบไม่สามารถสู่ขอนางพิมพ์ได้สำเร็จในวันนั้นฝ่าย แล้วนางพิมพ์ต้องโดนอะไรจากอีเวนต์นี้นางพิมพ์โดนแม่ด่าค่ะแม่ผู้อยากได้ทรัพย์สมบัติของขุนช้างของนางพิมพ์เนี่ยด่านางพิมพ์กระจุยกระจายคือไล่เคี่ยนไล่เลยว่าแบบเอ้ยอีลูกจะไลหนทางรวยอยู่กับหน้าแค่นี้ทำไมทำไมทำไมถึงไม่รับไว้ทำไมถึง ไปด่าเขาทำไมเนี่ยฮะรู้ไหมว่าเขาเป็นเศรษฐีอะอะไรอย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่นางพิมพ์ต้องเจ็บช้ำน้ำใจเพราะขุนช้าง เท่านั้นยังไม่พอหลังจากอีเวนต์นี้ผ่านไปก็มีขุนแผนมาสู่ขอนางพิมพ์อะไรใช่ไหมนางพิมพ์ก็แต่งงานคือเรื่องปกติเนี่ยการเป็นคู่แข่งด้านความรักกันเป็นเรื่องปกติแต่ควรจะจบที่วันแต่งงานไม่ใช่ว่าเขาแต่งไปแล้วยังไม่ยอมเลิก คือพอ ขุนแผนกับนางพิมพ์แต่งงานกันปุ๊บเกิดอะไรขึ้นขุนช้างค่ะไปยุแยงตะแคงรั่วทำให้ขุนแผนต้องออกไปรบทัพจับศึกตั้งแต่แบบเพิ่งแต่งงานได้ข้าวใหม่ปลามันมากก็ต้องออกไป ทัพที่เชียงใหม่ซึ่งโอเคมองในมุมขุนแผนจะดีเพราะทำให้หน้าที่การงานก้าวหน้าแต่ว่าขุนช้าง ถือโอกาสทำอะไรในขณะที่ขุนแผนไปรบขุนช้างฉวยโอกาสค่ะในการไปหลอกแม่นางพิมพ์ว่าขุนแผนตายแล้วคือนึกสภาพผู้หญิงนั่งรอผัวไปรบสมัยก่อนมันก็ไม่ได้มี Facebook หรือไม่ได้มีโทรศัพท์ที่จะมาอัปเดตกันได้ว่าอ๋อผัวอยู่สบายดีผัวรบชนะแล้วเดี๋ยวผัวจะกลับบ้านนะจ๊ะอะไรอย่างงี้ก็มีแค่ ว่าขุนขุนช้างเนี่ยเป็นข้าราชการเหมือนกันก็มีสิทธิ์จะไปฟังข่าวในวังหลวงอะไรมาเนี่ยแหละขุนช้างก็กลับมาบอกว่าขุนแผนตายแล้วตายเท่านั้นยังไม่พอการไปรบแล้วแพ้เนี่ย จะทำให้โดนลงโทษคือไปทำบ้านเมืองชิบหายเนี่ยจะต้องโดนลงโทษโดยการริบครัวเรือนการริบครัวเรือนคือริบทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของผู้ชายคนนั้นเป็นของหลวงหมดรวมทั้งเมียด้วย ขุนช้างรีบบอกว่านางพิมพ์แย่แล้วเนี่ย ถ้าขุนแผนไม่กลับมาขุนแผนรบแพ้ตายไปแล้วอย่างเงี้ยเจ๊จะต้องโดนยึดเป็นของหลวงนะแน่นอนว่าแม่นางพิมพ์เนี่ย กลัวกลัวลูกโดนริบเป็นของหลวงโดนทรัพย์สมบัติอะไรหายหมดก็เลยบอกว่ามีวิธีแก้ไหมพ่อช้างพ่อช้างก็เลยรีบเสนอเลยบอกว่าแต่งงานกับผมไง มาแต่งงานกับผมพอมาแต่งงานกับผมเนี่ยจะทำให้คุณไม่ใช่เมียขุนแผนแล้วคุณเป็นเมียผมเพราะฉะนั้นคุณก็รอดอะไรอย่างนี้ นางพิมพ์ก็เลยโดนแม่บังคับจับมัดเลยอะไรอย่างนี้เลยอ่ะคือเอาไม้เรียวไล่ฟาดให้แต่งงานกับขุนช้างถึงขนาดว่าในงานแต่งงานเนี่ยนางพิมพ์แทบไม่โผล่หน้ามาเลยนั่งร้องห่มร้องไห้ฟูมฟายไม่ยอมโผล่หน้ามาร่วมงานอะไรทั้งสิ้น คนชาวบ้านร้านตลาดนี่เขางงกันหมดเลยงานแต่งงานบ้าอะไรมีแต่เจ้าบ่าวนั่งอยู่คนเดียวทีนี้ธรรมเนียมการแต่งงานสมัยก่อนเนี่ยมันไม่เหมือนสมัยนี้ค่ะไม่ใช่ว่าแต่งงานเสร็จหกโมงเย็นอะสามทุ่มได้เลิกเข้าหออะไรเงี้ยมันไม่ใช่สมัยโบราณเนี่ยมันจะต้องมีการสร้างความอดทนให้ผู้ชายก็คือหลังแต่งงานเสร็จแล้วผู้ชายจะต้องไม่ได้เจอผู้หญิงไปอีกสามวันเจ็ดวันก็ว่ากันไปต้องไปนอนเฝ้าห้องหอคนเดียว นอนอยู่ในห้องนั่นแหละออกมาไม่ได้รอจนกระทั่งสามวันอะไรผ่านไปแล้วแม่ผู้หญิงหรือว่าพ่อพ่อแม่ฝ่ายหญิงเนี่ยก็จะเอาลูกตัวเองไปส่งให้ผู้ชายว่าแบบเออเข้าหอนี่คือการธรรมเนียมการเข้าหอซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นขุนช้างก็ไปนอนเฝ้าหอกันอยู่สามวันซึ่งขุนช้างนี่รื้อรื้อบ้านนางพิมพ์เลยนะคะคือคนสมัยก่อนเนี่ยที่ดินจะใช้ที่ดินของผู้หญิง เมื่อแต่งงานแล้วเนี่ยก็จะให้ผู้ชายมาสร้างบ้านเข้ามาในที่ดินของผู้หญิงใช่ไหมเดิมนึกสภาพบริเวณบ้านเดิมของนางพิมพ์ก็จะต้องมีบ้านที่ขุนแผนมาปลูกเอาไว้ พอขุนแผนมาปลูกเอาไว้เนี่ย ขุนช้างทำยังไงมาถึงจะแต่งงานกับนางพิมพ์รื้อค่ะรื้อบ้านทิ้งเลยแล้วก็เอาไปถวายวัดเอาไปอะไรว่ากันสร้างบ้านตัวเองทับไปเลยสร้างบ้านตัวเองทับแล้วก็นอนเฝ้าไปสามวันพอถึงเวลาที่จะต้องส่งตัวนางพิมพ์ไม่ยอมคือฉันมีผัวของฉันอยู่แล้วผัวฉันเพิ่งตายไปไม่ถึงสามวันตายจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อยู่ดีๆแม่ก็บังคับให้แต่งงานกับอีอีหัวล้านที่ฉันเกลียดแบบเกลียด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 ตั้งแต่สมัยสาวๆฉันจะไปยอมได้ยังไง คือคือแค่เป็นผู้หญิงมีผัวสองมันก็แย่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่ยังต้องมาเป็นกับผัวเป็นแบบเป็นเมียของอีผู้ชายที่ฉันเกลียดอีกนางพิมพ์ก็ดิ้นพลาดเลยไม่ยอมเข้าห้องหอจะเป็นจะตายร้ายดีจะโดนแม่เฆี่ยนจะทำอะไรก็ไม่ยอมเข้าห้องหอจนกระทั่งรอวันที่ขุนแผนกลับมาซึ่งขุนแผนก็กลับมาจริงๆแต่ว่า เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยซึ่งจะไม่เล่าในคลิปนี้ขออนุญาตไปเล่าในคลิปอื่นๆถ้ามีนะคะทำให้ทั้งสองคนทะเลาะกันแล้วขุนแผนก็สะบัดก้นจากไปทิ้งนางพิมพ์เอาไว้กับขุนช้างที่รออยู่พอถึงวันนั้น นางพิมพ์ซึ่งเพิ่งทะเลาะขุนแผนมาหมดแรงโดนแม่ฉุดกระชากลากถูเอาไม้เคี่ยนส่งเข้าห้องหอกับขุนช้างเลยซึ่งแน่นอนว่านางพิมพ์ไม่ยอมไม่ยอมแล้วเกิดอะไรขึ้นเกิดการข่มขืนกันเกิดขึ้นค่ะ คือนับคดีตอนนี้นะหนึ่งขุนช้างทำอะไร แอบดูอาบน้ำ ทำให้ขายหน้าต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้าน ข่มขืนอีกเอาไปหลอกไปหลอกว่าผัวตายใช้อุบายชั่วร้ายข่มขืนเท่านั้นยังไม่พอค่ะพอเรื่องราวผ่านไป นางพิมพ์ก็อยู่กับขุนช้างมาเรื่อยๆจนกระทั่ง ขุนแผนกลับมาก็มีการฟ้องร้องกันแล้วก็ได้นางพิมพ์คืนไปแต่ว่าขุนแผนดันพลาดไปทำให้ตัวเองติดคุกพอทำให้ตัวเองติดคุกตอนนั้นเนี่ยนางพิมพ์ ท้องแก่อยู่ด้วยนะท้องแบบท้องใหญ่เลย ท้อง เจ็ดแปด เดือนแล้วอะใกล้คลอดแล้วทีเดียว เกิดอะไรขึ้น ขุนช้างพอรู้ว่าขุนแผนไม่อยู่ฉุดคือนึกสภาพขุนช้างอะฉุดผู้หญิงท้องอะคือนางพิมพ์เป็นผู้หญิงที่ท้อง เจ็ดแปด เดือนโดนขุนช้างฉุดกลับบ้านไปแล้วฉุดไปไม่ฉุดไปเปล่าฉุดไปข่มขืนข่มขืนซ้ำอีกรอบคือโดนข่มขืนรอบเดียวก็แย่แล้วนี่โดนข่มขืนตอนท้องแก่อีกรอบอะโดยที่แบบผัวเพิ่งติดคุกอะไรอย่างเงี้ย นางพิมพ์นี่จิตใจย่ำแย่มากแต่ว่าก็ต้องทนอยู่ขุนช้างมาเรื่อยๆเพราะว่าเป็นผู้หญิงไงแล้วก็ไม่มีใครดูแลแล้วตัวเองก็กำลังจะคลอดลูกอะไรอย่างงี้สุดท้ายพอคลอดลูกออกมาขุนช้างก็ทำเป็นรักลูกไป แวบหนึ่งตอนที่ยังไม่รู้ว่าเป็นลูกใคร เพราะว่าระยะเวลาตอนที่นางพิมพ์เริ่มท้องเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบไม่แน่ใจว่าเป็นขุนแผนหรือขุนช้างไงเป็นช่วงที่ขุนแผนกำลังมารับนางพิมพ์ออกจากบ้านไปนั่นแหละ ทีนี้พอเห็นหน้าลูกเริ่มโตขึ้นมาหน้าตาดูเหมือนขุนแผนขุนช้างทำไงนึกสภาพนางพิมพ์ผู้มีลูกรักอยู่คนเดียวในชีวิตนี้ชีวิตนี้ฉันแม่ฉันก็ถีบให้ถีบฉันให้กับอีหัวล้านอีหัวล้านก็ฉุดฉันโอเคฉันก็เห็นใจมันนิดนึงที่มันดูแลฉันดีแต่ว่าชีวิตนี้ฉันมีลูกรักอยู่คนเดียวคือพลายงาม ขุนช้างทำอะไรขุนช้างหลอกลูกนางพิมพ์ไปฆ่าค่ะคือหลอกไปฆ่าในป่า แล้วแบบ แล้วกลับมาบอกว่าอ๋อไม่รู้ไม่รู้ลูกหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยโชคดีที่พลายงามเนี่ยหนีกลับมาหานางพิมพ์ได้ในที่สุดนางพิมพ์นี่คือโอ้โหชีวิตนี้ฉันไม่มีความปลอดภัยเลยคือขนาดผัวผัวใหม่เนี่ยที่อยู่ในบ้านก็จะฆ่าลูกฉันนู่นนี่นั่นจนกระทั่งต้องส่งลูกซึ่งเป็นเด็กน้อยเนี่ยเดินทางไปหาย่าที่กาญจนบุรีเลยทีเดียวสุดท้ายเรื่องราวความพลาดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของขุนช้างก็คือ เรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อทุกคนเริ่มแก่ค่ะคือตอนที่พลายงามเริ่มโตแล้วแล้วก็ด้วยความที่โดนกเออเขาเรียกว่าอะไรกดขี่ข่มเหงโขกสับมาตั้งแต่เด็กคือตอนแรกก็ตอนที่นึกว่าเป็นลูกก็รักกันนะพอโดนหลอกไปคงหลอกไปฆ่าอะไรก็รู้สึกว่าทำไมแม่ถึงไม่อยู่กับฉันทำไมแม่ถึงไปอยู่กับอีช้างนี่ทำไมแบบทำไมแม่ไม่อยู่กับพ่อไม่อยากอยู่กับพ่อไม่อยู่กับลูกก็ได้อะไรเงี้ยไปอยู่กับอีช้างทำไมอีช้างไม่เห็นมีอะไรดีเลยอะไรเงี้ย พลายงามก็เลยบุกไปตอนกลางคืนแล้วไปฉุดแม่กลับมาอยู่ที่บ้านตัวเองค่ะคือนิสัยเหมือนพ่อเลยไปไม่ยอมไปดีๆกลางวันอะบุกไปกลางคืน ไปฉุดมาทีนี้ขุนช้างด้วยความที่ไม่ยอมค่ะไม่ยอมแล้วทำยังไงแทนที่จะไปคือจะไปใช้กำลังสู้กับขุนแผนและพลายงามนี่ไม่มีทางเป็นไปได้อะคือสองพ่อลูกนี้พวกอาคมจัดใช่ไหม เลยใช้วิธีฟ้องร้องคือตัวเองก็เคยฟ้องแพ้มาแล้วรอบนึงนะสมัยหนุ่มๆว่าแบบไปฟ้องพันภาษาว่านางวันทองเป็นเมียพระพันภาษาก็บอกว่านี่เมียขุนนี่เมียขุนแผนไม่ใช่เมียเธอเจ้าช้างฮะไป ไปแย่งเขามาได้ยังไงก็เลยส่งให้ขุนแผนไปรอบนึงใช่ไหมรอบนี้ไม่เข็ดไปฟ้องอีกพอไปฟ้องทีนี้เกิดอะไรขึ้น พระพันวษาผู้เคยตัดสินคดีนี้ไปแล้วเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วก็ยุ่งวุ่นวายกับอีครอบครัวนี้มาตั้งแต่ แบบว่าสิบยี่สิบปีที่แล้วยังไม่เลิกกันอีกพระพันวษาเลยอารมณ์เสียค่ะแล้วก็ตัดสินประหารชีวิตนางวันทองหรือว่านางพิมพ์ทิ้งไปเลยดังนั้น ขุนช้างเลยเป็นอีกหนึ่งต้นเหตุที่ทำให้นางวันทองต้องตายต้องโดนประหารชีวิตและโดนตราหน้าเป็นวันทองสองใจ จะเห็นว่าตลอดชีวิตของนางวันทองเนี่ยโดนขุนช้างกระทำต่างๆนานามากมายที่ทำให้เจ็บช้ำน้ำใจดังนั้นขอ ให้ คำพูดที่บอกว่าขุนช้างไม่เคยทำให้นางวันทองเจ็บช้ำน้ำใจตกไปค่ะเป็นคำพูดที่ผิดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าพี่แกทำหลายอย่างมากจะมีดีหน่อยก็คือขุนช้างเนี่ยดูแลนางวันทองอย่างดีเมื่อได้มาอยู่กับตนเช่น อยากได้อะไรก็ได้คือเป็นอารมณ์ของเศรษฐีเศรษฐีที่มีตังล้นเหลือแล้วก็โดนตามใจมาตั้งแต่เด็กเวลาพยายามเอาใจก็ คือถ้าอะไรที่นางวันทองอยากได้แล้วไม่ขัดกับความต้องการของขุนช้างเช่นนางวันทองบอกว่าไม่อยากได้ขุนช้างเป็นผัวอยากได้ขุนแผนเป็นผัวอันนี้ขัดความต้องการขุนช้างจะไม่สนองตอบแต่ถ้าสมมตินางวันทองบอกว่าฉันอยากได้เงินฉันอยากได้เสื้อผ้าขุนช้างจัดให้หมดเลยแล้วก็จัดให้มาหลายสิบปีนางวันทองบอกว่าฉันอยากเลี้ยงลูกแต่นี่ลูกอีแผนขัดกับความต้องการของฉันขุนช้างก็ไม่ให้ จะบอกว่ารักหรือไม่รักคงตอบยากแต่จะต้องบอกว่า ถ้าถามว่า ทำร้ายหรือไม่ทำร้ายข้อนี้ชัดค่ะ ดังนั้นคลิปนี้คิดว่าควรจะจบแต่เพียงเท่านี้เพราะว่ายืดยาวกันมาพอสมควรแล้ว แล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้าแล้วกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้วิวนะคะ ส่วนใครอยากดูคลิปใหม่ๆก่อนคนอื่น อย่าลืมกด subscribe ค่ะ subscribe เถอะ subscribe เลย ส่วนใครอยากติดตามวิวทางช่องทางอื่นๆ มีที่แฟนเพจ Point of View และ Twitter ซึ่งทั้งคู่มีลิงก์อยู่ใน description box ข้างล่างค่ะ ส่วนใครชอบรามเกียรติ์วิวแต่งนิยายมีลิงก์อยู่ด้านล่างเช่นกันค่ะ นอกจากนี้วิวยังทำสติกเกอร์ไลน์และเสื้อขายด้วยนะคะ อย่าลืมอุดหนุนกันค่ะ จะดีใจสุดๆเลย ใครมีความเห็นอะไรสามารถฝากไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ จะพยายามมาตอบค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย